เปลี่ยนร่างที่สองเลยจ้า อินโดมินัสเล็กร่างสองโอ้โห เฮ้ยมีลวดลายที่โอ้สวยขึ้นนะครับผมออกมาได้จ้าสไตกิโมล็อกโอ้โหเจ้าหัวแข็งสุดน่ารักมีนอเล็กๆด้านหลังหัวเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ หกสิบเจ็ด กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการให้กำเนิดเจ้าไดโนเสาร์หัวแข็งที่เป็นระดับ Legendary ขั้นสามรับรองว่าเป็นตัวที่โหดมากตัวหนึ่งกันเลยนะแล้วก็จะมาทำการเปลี่ยนร่างเจ้าอินโดมินัสเล็กให้กลายเป็นร่างที่สองกันด้วยก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีให้กำเนิดไดโนเสาร์ต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะมาเริ่มเล่นกันเลยเถอะกว่าจะเปลี่ยนร่างได้นี่ใช้เวลาโคตรหลายชั่วโมงเปลี่ยนร่างที่สองเลยจ้า อินโดมินัสเล็กร่างสองโอ้โห นี่โอ้โหตอนนี้นี่เฮ้ยมีลวดลายที่โอ้สวยขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องให้เจ้านี่กินเนื้อไปเลยเยอะๆนี่ดูสิโอ้โห เลือด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โจมตี เก้าร้อยหกสิบสองอุ้ยโหดโคตรๆเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แม่เกือบจะเก่งที่สุดสำหรับสายเนื้อกันแล้วนะหรือเก่งที่สุดตอนนี้แล้วก็ไม่รู้สำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาของเจ้าหัวแข็งกันต่อออกมาได้จ้าสไตกิโมล็อกโอ้โหเจ้าหัวแข็งสุดน่ารักอยู่ตรงนี้ไปก่อนเลยละกันนะอือหือนายนี่ตัวเล็กน่ารักจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งของเจ้าไดโนเสาร์หัวแข็งนะหรือไม่ก็ตามข้อมูลในปัจจุบันเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นวัยที่น่าจะเป็นวัยรุ่นหรือไม่ก็วัยเด็กของแพคิเซอร์ฟาโรซอรัสเจ้าหัวแข็งที่เราอัพร่างเต็มไปแล้วนั่นแหละนะเหมือนกับร่างเด็กนี่จะมีความโดดเด่นตรงที่มีนอเล็กๆด้านหลังหัวที่แบบว่ายืดยาวแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเจ้าดาโคเด็กอาจจะเป็นร่างเด็กของเจ้าตัวนี้ลงไปอีกขนาดรูปร่างก็จะประมาณนี้นะถ้าเทียบกับเจ้าแพคิเซอร์ฟาโรซอรัสจะเห็นได้ว่าตัวเล็กกว่าเยอะเพราะว่าอาจจะเป็นตัวเด็กนั่นแหละนะ ขี้อ้อนจริงๆแม่วัยเด็กเจ้านี่สื่อสารผ่านเสียงกรนแล้วก็เสียงฮึดฮัดเช่นเดียวกับละมั่งในปัจจุบันส่วนใหญ่เจ้าพวกนี้จะมีความก้าวร้าวต่อกันเราจะเห็นเจ้าพวกนี้ชอบเอาหัวนี่ชนกันใช่ไหมเจ้านี่มีจะงอยปากเช่นเดียวกับฟันทำให้มันกัดกินพืชขนาดพอดีคำได้อย่างมีประสิทธิภาพอุ้ยร่างสุดท้ายนี่เขาอย่างยาวผมลายโคตรเท่เดือยที่ด้านหลังของไดโนเสาร์ตัวนี้เปลี่ยนไปเมื่อพวกมันโตขึ้นโดยจะโดดเด่นกว่าในสไตกิโมร็อกที่อายุน้อยกว่าและจะสั้นลงเมื่อเป็นร่างผู้ใหญ่กินอาหารเลยเพื่อนมาเจ้านี่ก็กินพวกอืมพวกพืชที่อยู่ตามพื้นใช่ไหมงับงับงับอืมมีการกลืน <laughs> เอาละอัปเกรดเยอะๆนี่มีเลือดที่ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบหก โจมตี สี่ร้อยห้า โจมตีไม่เบาเลยนะ แม่สุดยอดจริงๆ ถ้าเป็นไปได้นี่ พี่ก็อยากจะเรียกมาสักอีกตัวหนึ่ง แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะทำการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาให้ครบก่อนละกันนะ นี่ แฮสกอตเทอริก เพราะว่าในตอนนี้พี่กำลังอยากจะเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นไฮบริดตัวนี้นะ ขาดก็แต่เจ้านกอีกไม่กี่ตัว ผสมกับเพริแคนนิมิมัสจะออกมาเป็นเจ้าสัตว์เลื้อยคลานบินได้ปากแหลม จะได้มีนกเก่งๆไว้ต่อสู้ในทีมเยอะๆ สำหรับตอนนี้ก็มาเปิดตั๋วกันหน่อย ตั๋วทองแดงครับผม ฮุชบโอ้โห เอมเบอร์ ตั๋วเงินละเพื่อน เฮ้ย ได้เนื้อจำนวนมากมาย อื้อหือ ส่วนตั๋วทองนี่ เราก็มีโอกาสได้เจ้าคอยาวแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานบินได้ Legendary ขั้นสอง อุ้ย เหมือนจะไม่ได้ครับผม ให้ตายเถอะ แนะนำกิจกรรมกันก่อน ตอนนี้นี่มีกิจกรรมทัวร์นาเมนต์ต่อสู้แย่งชิงเจ้า สัตว์เลื้อยคลานหงอนใหญ่ตัวนี้นะ สู้เลยละกัน ปั๊บปั๊บปราบ ลุย โอ้โห เจอแต่ตัวโหดๆ มาโอ้โห เริ่มมานะครับผม โคตรได้เปรียบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จไปก่อน นี่ แล้วก็กำจัดไอตัวที่น่าจะเปลี่ยนตัว อุ้ย เปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่ แองกิโรโดคัส เฮ้ย ตัวที่เราเปลี่ยนร่างในคราวที่แล้ว เลเวล สามสิบหก กันเลยทีเดียว มา ป้องกันหนึ่งชาร์จสอง เดี๋ยวเราจะปล่อยให้จู่โจมมา แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นต่อสู้ ไม่จู่โจมครับผม อืม เอาเรื่องนะเนี่ย คราวนี้ชาร์จสี่ป้องกัน จะโจมตีมาไม่เอ่ย เฮ้ย โจมตีหนึ่ง เหลือพลังอยู่สอง งั้นเดี๋ยวเราก็ทำการสอยศัตรูเลยละกันนะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ชาร์จสาม จัดไปเลยเพื่อน กัดขยี้เอือ เจอเจ้านี่ต่อ อืม ชาร์จพลังมาเป็นหกเลยนะ โจมตีมาหกครับผม เอาเรื่อง เฮือ แบบนี้จระเข้จัดการได้แบบชิวๆ ตัวต่อไปเป็นตัวพืช ยังไงก็แพ้ทางแม่เจ้ากินเนื้อเรา โอ้โห หัวเป็นนกยุงมาเชียว ปีกอย่างสวยครับผม โอ้โห ไม่จู่โจม ปิดฉากไปเลยละกัน มา ไอ้เข้ของเรา เข้าไปกัดขย้ำ ว้าว บิดหัวหลุด เอื้อ หกพัน สุดยอด victory เลื่อนอันดับขึ้นนะครับผม เฮ้ย ปรืด อื้อหือ แปดสิบ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อละกัน เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรม วี ไอ พี ตรงนี้ก่อน โอ้ ต้องใช้ตัวเนื้อแบบโหดๆ อินโดมินัสเลก เจ้านกต่อสู้ อู้สบายสบายโจมตีไปก่อนมาเริ่มมาขออื้อหือหางสะบัดโคตรแรงพลังสองเปลี่ยนตัวหรือเปล่าไม่เปลี่ยนตัวด้วยเฮ้ยโอ้โคตรเก่าครับผมโจมตีหนึ่งชาร์จหนึ่งเอาเลยสิ จัดการเฮือ อู้เจอจระเข้ครับผมพลังสองโจมตีมาสองว้าไม่รอดอืมโจมตีโคตรแรงจัดเต็มเลยเพื่อนมาเข้าไปจิกมันเหือสุดยอดโอ้โหอินโดมินัสเล็กแม่มีประโยชน์สุดยอดจริงๆเปิดซองการ์ด Legendary ได้เป็น ว้าวเจ้านี่อีกแล้วเพื่อนยอดเยี่ยมเลยนะขอให้ได้ครบแปดตัวอืมรับรองว่าโหดสำหรับในตอนนี้จะเห็นได้ว่าพี่ทำการฟักเจ้านกที่เราได้มาตัวเมื่อกี้ด้วยนะนี่อยู่ทางขวาสุดอีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้อยากจะรู้เหมือนกันว่าด้านขวานี่จะไฮบริดเป็นตัวอะไรได้หรือเปล่านะต่อไปก็มาเล่นอีเวนต์โอ้ปลดล็อกเจ้าหมาตัวนี้เหมือนกับว่าเราน่าจะยังไม่เคยปลดใช้เป็นเจ้าตัวนี้ตามด้วยตัวน้ำแข็งเจ้านี่อีกทีหนึ่งเริ่มมานะครับอื้อหืออย่างโหดชาร์จไปก่อนแม่พลังสองเปลี่ยนตัวหรือเปล่าเปลี่ยนตัวเป็นเจ้านี่ เฮ้ยโจมตีครับผมโอ้โหเริ่มมาก็เอาปิดฉากมันก่อน นี่แล้วก็ชาร์จไปเฮ้ยปิดตายครับผมโอ้โหโจมตีร้อยเดียวแม่ชิวๆอือหือโจมตีสองครับผมอุ้ยเขี้ยวสัตว์ฟันแทะโจมตีสองชาร์จสองปิดฉากเฮือ แล้วก็เจ้าไฮบริดเลเวลไม่สูงแม่สู้สบายโจมตีหรือเปล่าไม่จู่โจมโอ้ยตัวเดียวก็เก็บหมดเจ้าแรดสุดโหดดีดขาหลังโอ้โห แม่เราชอบปิดฉากด้วยเจ้าแรดนี่บ่อยเหลือเกินเปิดซองการ์ดเจ้าหมาโบราณเลยเพื่อนโอ้โห สุดยอดปลดล็อกเจ้านี่ซื้อได้ใน market แล้วก็มีกิจกรรมอีกสองกิจกรรมสำหรับอันนี้ต่อสู้กับตัวเองใช้ raptor ละกันเดี๋ยวเราขอทำการจบแมตช์นี้อย่างว่องไวกันเลยทีเดียวนะจัดการเจ้า raptor กัดโอ้โห หมุน spin ดูสิได้ ดี เอ็น เอ เท่าไหร่เอ่ยโคตรน้อยครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ กิจกรรมสุดท้ายหาเจ้างูยักษ์ตัวนี้เอ้ยน่าสนใจต้องใช้เป็นตัว ตัวพืชก่อนตามด้วยตัวเนื้อโหดๆโอ้ยอินโดมินัสเล็กนี่ cooldown สิบสองชั่วโมงกว่าเลยล่ะเอาเป็นเนื้อตัวนี้แล้วก็ต้องเรียกเจ้าตัวโหดมาเจ้านี่เริ่มมานะครับแม่เหมือนเดิมเป็นสายแท้งครับผมชาร์จไปก่อนต้องมีเจ้าตัวนี้จริงๆไม่งั้นไม่ไหวอุ้ยเปลี่ยนเจ้านี่อืมยังไม่จู่โจมชาร์จต่อเนื่องแม่โจมตีหกร้อยยังไม่ขนามือมากถ้าเจอเจ้าบัมปี้นี่โหดกว่านี้เยอะโจมตีสองโอ้โห เอาละตอนนี้นี่นี่ชาร์จไปโจมตีส อง ลดเลือดมันเล็กน้อย เลือดเหลือ สองพันหกสิบ โจมตีหรือเปล่าไม่จู่โจม เอาละโจมตีสี่ครับผมมาหุยป้องกันสามสะบัดหัว ป้องกันเยอะเลยไม่มีเวลาชาร์จ อือหืองั้นก็ตอดไปเรื่อยๆครับผม มาหุยป้องกันสี่รู้ดีจริงๆ สงสัยจะปิดฉากเรา โอ้โห จริงด้วยเฮือ เหลือพลังศูนย์ถ้าแบบนี้ก็ มาสังหารต้องโจมตีสามป้องกัน แม่สามชาร์จสองเฮ้ยกัดไป นี่อย่างน้อยก็ยังไม่ให้ถึงตายแล้วกันนะโจมตีสี่ครับผมโอ้ยไม่ตายนี่ชาร์จสามนั่นแหละราชาสเตกา โอ้โหยเจอเจ้านกสุดแกร่งโจมตีมาสามครับผมโอ้ยเหลือพลังหนึ่งอู้เจ้านี่ปิดฉากได้ครับผมจัดไปเลยเพื่อนว้า ตะปบหน้ามันเฮือสุดยอดจริงๆ victory เปิดซองการ์ดเจ้างูยักษ์โบราณว้าวห้าร้อยครับผมนี่อีกห้าร้อยโอ้โหเจ้างูยักษ์ Legendary ขั้นสองในที่สุดได้มาครอบครองนะเพื่อน เจ ดับเบิลยู อีกอย่างเยอะอือหือ สองพันหกร้อย ปลดล็อกได้อุ้ยซื้อได้ใน market ด้วยอยากจะเห็นการเปลี่ยนร่างของเจ้างูตัวนี้จริงๆพี่คิดไว้ว่า เจ ดับเบิลยู นี่ตอนแรกจะทำการใช้ที่ สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหมแต่คิดไปคิดมาตอนนี้นี่เดี๋ยวเราขอทำการเปิดซองการ์ด เจ ดับเบิลยู หนึ่งหมื่น ก่อนละกันนะเผื่อว่าเราจะได้ตัวพวกนี้มาใช้ในการเปลี่ยนร่างต่อสู้กันไปก่อนไม่จำเป็นต้องมีตัวเยอะๆใช้แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งหมื่น นะผมเปิดซองการ์ด Legendary ขั้นสามได้เป็น ว้าว Giant Autoclone โอ้โหตัวนี้โคตรเก่งแม่มาอีกตัวหนึ่งนี่สุดยอดอีกสักตัวละกันนะเปิดซองการ์ด หนึ่งหมื่น อีกรอบหนึ่งได้เป็น ว้าวเจ้านี่เฮ้ยสุดยอดเปลี่ยนร่างได้ละสิเป็นตัวกินเนื้อสายโหดอีกตัวหนึ่งเลยนะโอเคแบบนี้นี่บอกเลยว่าโคตรพอใจจากนั้นก็อืมเดี๋ยวจะมาเรียกตัวไหนกันก่อนดีนะตัวที่เราเปิดได้เมื่อกี้ละกันนี่อีกหกชั่วโมงเดี๋ยวเรียกออกมาค่อยมารวมร่างเดี๋ยวเรามาเล่นทัวร์นาเมนต์กันอีกรอบคราวนี้นี่เราจะเดี๋ยวผม ปับปราบเจ้าหัวแข็งลุยทีมนี้นี่จะโหดไม่เอ่ยโอ้ใช้ได้อยู่โอเคเริ่มมานะครับชาร์จไปก่อน อุ้ยเจอจระเข้ที่โหดสุดๆโจมตีเป็นพันกันเลยทีเดียวเอาเปลี่ยนตัวมาเป็นเจ้านก อืมแล้วก็โจมตีหนึ่ง โอ้โหนกบ้าอะไรวะเนี่ยเลือดตั้ง ห้าพันสิบสอง คราวนี้นี่เราควรจะโอ้โหควรชาร์จให้เพื่อนดีไหมหรือว่าป้องกันไปก่อนอืมป้องกันสองชาร์จหนึ่งควรจะเลี้ยงชีวิตให้ได้ยาวๆนะครับผมเฮ้ยโจมตีสองโอ้โหรอดชีวิตโอเคตอนนี้นี่พลังสี่เจ้าหัวแข็งตอนนี้อือหือท่าทางจะแม่ยังโจมตีไม่ไหวพลังสามโจมตีมาสามครับผม ว้าวเฮือ สำหรับตอนนี้แม่พลังเหลือศูนย์เดี๋ยวเราก็นี่เอาเจ้าหัวแข็ง มาโจมตีเลยเพื่อนเฮ้ยแล้วก็หืมชาร์จไปสองครับผมมา จู่โจมหัวแข็งเฮือ แม่นกตัวนี้มันโหดเกินอุ้ยตัวนี้นี่โจมตีแบบโคตรแรงครับผม หนึ่งพันสิบ อุ้ยโจมตีมาสี่ เอื้อ โอ้โหไม่ไหวเราต้องแบบว่าโจมตีสามแล้วก็พลังที่เหลือป้องกันสามไปก่อน มานั่นแหละจัดการไอ้เค เหลือแต่นกที่ เลือดนี่เรายังพอจู่โจมได้ขอให้จู่โจมมาสี่แล้วกันนะเราจะได้ชนะเฮ้ยจู่โจมมาสามครับผมเหลือพลังอยู่หนึ่งอุ้ยโอเคจัดการไป นั่นแหละไอ้เค ปั๊มลงพื้นเฮือทะลุเกราะอุ้ยชนะได้เฉยขอบคุณเจ้าหัวแข็ง <laughs> เลื่อนอันดับขึ้นไปอีกปั๊บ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 อืมต้องเลี้ยงอันดับไว้ให้ดีขอให้ได้การ์ดนกเอ้ยได้หรือเปล่า สองร้อยครับผมโอเคนะครับผมแม่สำหรับในคราวหน้านี่ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวพี่ก็จะมาทำการเรียกเจ้าตัวกินพืชตัวนี้นะเห็นมีคนบอกว่าน่าจะเจอที่ประเทศจีนใช่ไหมตัวกินพืชตัวนี้ใครที่อยากจะเห็นเจ้าตัวกินพืชตัวใหม่นะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะไว้จะมาต่อกันให้ดูใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีมีแรงในการทำคลิปตอนต่อไปกันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวไว้จะแม่ทยอยนำมาให้ดูอย่างแน่นอนไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ